ห้า ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการดื่มกาแฟดำ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องสูงวัยใจแซ่บด้วยค่ะ หลายคนนะคะเชื่อว่ากาแฟดำมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ก็มีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกาแฟดำอยู่บ้าง ใครที่ดื่มกาแฟดำอยู่นะคะ ห้ามเลื่อนคลิปนี้ผ่านไปโดยเด็ดขาดค่ะ หนึ่ง กาแฟดำทำให้ขาดน้ำความเข้าใจผิดนี้นะคะ เกิดจากความเชื่อที่ว่าคาเฟอีนเป็นสารขับปัสสาวะ ซึ่งจะกระตุ้นให้ร่างกายขับปัสสาวะออกมามากขึ้นทำให้สูญเสียน้ำไป แต่หากดื่มในปริมาณปกติ ไม่ได้ทำให้ร่างกายขาดน้ำแต่อย่างใดค่ะ สอง กาแฟดำช่วยลดน้ำหนัก กาแฟดำมีส่วนช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ แต่ก็ไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักได้โดยตรง กาแฟดำอาจจะทำให้รู้สึกตื่นตัว และกระปรี้กระเป๋ามากขึ้น ซึ่งอาจทำให้ออกกำลังกายได้นานขึ้น และเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้น สาม กาแฟดำเป็นสาเหตุของโรคหัวใจ การศึกษาบางชิ้นพบว่าการดื่มกาแฟดำในปริมาณมากอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ แต่การศึกษาส่วนใหญ่พบว่าการดื่มกาแฟดำในปริมาณปกติไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจแต่อย่างใดค่ะ สี่ กาแฟดำเป็นสาเหตุของโรคมะเร็ง การศึกษาบางชิ้นพบว่าการดื่มกาแฟดำในปริมาณมากอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดได้ แต่การดื่มกาแฟดำในปริมาณปกติไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งแต่อย่างใดค่ะ ห้า กาแฟดำทำให้นอนไม่หลับ การดื่มกาแฟดำในช่วงเช้าหรือกลางวันจะไม่ทำให้นอนไม่หลับตราบใดที่ดื่มในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ กาแฟดำเป็นเครื่องดื่มที่มีทั้งประโยชน์และก็โทษนะคะ เพราะฉะนั้นการดื่มกาแฟดำในปริมาณปกติมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการ เช่น ช่วยเพิ่มความตื่นตัว ช่วยลดน้ำหนัก และช่วยปกป้องสุขภาพหัวใจ ยังไงก็ตามค่ะ การดื่มกาแฟดำมากจนเกินไปอาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพได้ เช่น การนอนไม่หลับ ใจสั่น กระวนกระวาย และปวดหัว ฉะนั้นดื่มแต่พอดีจะดีที่สุดนะคะ